ยอดขายรถยนต์ Nissan Kicks ทั่วโลกรวมทุกขุมพลังก็จะตกอยู่ประมาณปีละ สองแสนสามหมื่น คันต่อปี นับว่ามียอดขายที่ใช้ได้และมีความคุ้มทุนที่จะทำเจเนอเรชันใหม่ขายทั่วโลกต่อไป แต่จุดเปลี่ยนของ Nissan Kicks เห็นจะเป็นรถยนต์โฉมใหม่โฉมที่สอง ที่จะพลิกความคาดหวัง ความผันผวนเนี่ยมันก็ส่งผลต่อความน่าเป็นห่วงของตลาดเมืองไทยอยู่ไม่น้อยเลย ไอ้ที่น่าห่วงเนี่ยไม่ใช่ปัญหาเรื่อง แอร์ e-Power อะไรนั่นหรอก เพราะสุดท้ายแล้วเขาก็แก้ไขปัญหากันได้ ยังดีกว่าสมัยก่อนที่มีดีเฟคเยอะกว่านี้ แต่สิ่งที่น่าห่วงก็คือไทยเราจะได้ใช้ Kicks โฉมแบบไหนกันแน่ เรื่องของเรื่องเลยนะครับก็คือมีภาพ spy shot จากเว็บไซต์ มอเตอร์วัน ดอท คอม รายงานว่านี่คือภาพแอบถ่ายของ Nissan Kicks Generation ใหม่ที่สืบสาวราวเรื่อง Kicks ตัวนี้ที่เห็นอยู่นี้ มันใช้แพลตฟอร์ม ซี เอ็ม เอฟ บี ร่วมกันกับ Nissan Juke มาพร้อมกับความเปลี่ยนแปลงก็คือ Nissan ต้องทำตามความต้องการของตลาดบราซิล ละตินอเมริกา สหรัฐอเมริกา ที่เริ่มต้องการ เอส ยู วี ที่มีพื้นที่ใช้สอยภายในระดับเดียวกับ C-Segment มากขึ้น ถึงแม้ว่า All New Nissan Kicks ซี เอ็ม เอฟ บี ใช้งานวิศวกรรมบางอย่างร่วมกับ Juke ในยุโรป แต่ต้องยอมรับว่าสัดส่วนตัวถังทั้งหมดไม่เหมือนกับ Juke หรือว่า Kicks ที่เป็น เอส ยู วี บั้นท้ายลาดคูเป้เลยแม้แต่น้อย Kicks โฉมใหม่เนี่ยจะมีขนาดตัวถังใหญ่กว่ารุ่นเดิมอย่างเห็นได้ชัด สัดส่วนตัวถังจะมาเป็นทรงกล่องทุกมิติ แต่มีการขัดเกลาเส้นสายให้ดูโค้งมนเข้าว่า มองเผินๆนะครับ จะมีความคล้ายกับนิสสันอาริยะและนิสสันโนตออร่าอยู่บ้าง มิติตัวถังภายนอกชัดเจนแล้วว่ามีการขยายความกว้างตัวถัง แนวเส้นหลังคาลาดชัน มีความยาวตัวถังที่ดูเป็นสัดส่วน เอส ยู วี ขนาดใหญ่ขึ้น พร้อมเพิ่มกระจกโอเปร่าท้ายให้สมกับเป็น เอส ยู วี จริงๆ จึงทำให้ All New Nissan Kicks ซี เอ็ม เอฟ บี ดูเป็น เอส ยู วี ที่มีความบึกบึนรอบคัน ไม่มีความสปอร์ตเหมือนกับ Kicks ตัวเดิมเลย ราวกับว่า Kicks โฉมใหม่จะมีเค้าร่างหรือสัดส่วนบางอย่างที่ดูคล้ายกับ เอ็ม จี แซด เอส อยู่บ้าง แต่มาในเวอร์ชั่นเพรียวกว่า ซึ่งกลายเป็นว่าลูกค้าส่วนใหญ่ทั่วโลกจะชื่นชอบ เอส ยู วี ที่มีความบึกบึน คันดูใหญ่โต พื้นที่ภายในห้องโดยสารกว้างขวาง มากกว่า เอส ยู วี ที่ดูสปอร์ต มีพื้นที่ภายในพอประมาณ คาดการณ์ว่ามีแนวโน้มที่จะเบ่งพื้นที่ภายในห้องโดยสารให้อยู่ระดับประมาณนิสสันซิลฟี่หรือประมาณ C segment ซีดานสมัยก่อน ซึ่งแน่นอนว่ากว้างกว่า Kicks ปัจจุบันอยู่มากมาย มองรวมๆก็ถือว่าน่าจะตอบโจทย์คนไทยและเอเชียและทั่วโลกไม่น้อยเลย แต่ช้าแต่ครับ ตามที่เราเคยเสนอรายงานล่วงหน้าว่า ก็คือ Nissan Kicks เวอร์ชันไทยโฉมใหม่เนี่ย จะใช้คนละพื้นตัวถังกับ Kicks ซี เอ็ม เอฟ บี และนี่แหละสิ่งที่น่ากังวลจะเกิดขึ้น เมื่อ สาม เดือนก่อนเรารายงานว่า All New Nissan Kicks โฉมใหม่ในไทย จะใช้พื้นตัวถัง V Platform เหมือนกับ Kicks รุ่นปัจจุบัน ไม่ใช่ Kicks ที่ทุกคนเห็นอยู่ในคลิปนี้นะครับ นั่นหมายความว่า Kicks โฉมใหม่ในไทยปี สองพันยี่สิบหก ต้องลุ้นกันว่าจะขยายขนาดตัวถังให้ใหญ่ และมีพื้นที่ใช้สอยระดับ C segment ซีดานหรือเปล่า เพราะจากการติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆก็คือ ในช่วงเวลานี้ Nissan Motors จะต้องประคับประคองตัวเรื่องกำไร แน่นอนว่าพวกเขาทำกำไรได้สำเร็จ คำว่าขาดทุนเนี่ยไม่มีอีกต่อไป แต่ก็ชดเชยกับระบบการทำงานสไตล์อนุรักษ์นิยม คือไม่กล้าพุ่งทำเป้าหมายรถยนต์ออกมาเยอะๆ เพื่อเจาะกลุ่มลูกค้าความต้องการที่แท้จริง และดูเหมือนว่านิสสันในวันนี้จะไม่บ้าคลั่งทำตัวเลขยอดขายแบบเยอะๆเข้าว่าอีกต่อไป ทำได้แค่ว่าทำยอดขายพอประมาณ แต่ได้กำไรจะดีกว่า ดังนั้นตัวเลขยอดขายนิสสันทั่วโลกในช่วงเวลานี้ drop ลงไปมาก แต่ผลกำไรกำไรเนี่ยกลับดีขึ้นมาชดเชยแทนก็เป็นเรื่องที่แปลกดี สาเหตุที่เราต้องลุ้นว่า All New Nissan Kicks V Platform จะกล้าทำตัวถังทรงกล่องเหลี่ยมภายในใหญ่แบบ C segment ได้หรือเปล่าก็คือ ราคาจำหน่ายของ Kicks ในไทยทุกวันนี้อยู่ในระดับเดียวกับ Civic รุ่นกลางกันแล้ว ที่ถึงแม้ว่า Kicks ในไทยปัจจุบันเนี่ยปรับลดราคาลงมาแล้ว แต่ต้องยอมรับว่าย่านราคามันแตะ C segment แต่ว่าแพ็กเกจตัวรถยังตอบสนองความต้องการแบบที่คล้ายรถเล็ก B segment กันอยู่ แล้วยอดขาย เอส ยู วี ที่ผ่านมา และยอดขาย เอส ยู วี ในราคา เก้าแสน บาท ส่วนใหญ่จะตอบรับพื้นที่ภายในแบบขนาดใหญ่ไปเลยเหมือน เอช อาร์ วี เป็นต้น คิดว่ารถ เอส ยู วี สไตล์สปอร์ตพื้นที่ภายในแบบ B segment ราคา C segment เนี่ยน่าจะอยู่ยากในอนาคต แต่ถ้า worst case หรือสถานการณ์ตรงกันข้าม ก็คือ All New Nissan Kicks V Platform ดีไซน์ใหม่หมดจด แต่ยังคงสัดส่วนตัวถังเท่ากับตัว Kicks ตัวเดิม ก็คือเป็น B เอส ยู วี ที่ใหญ่กว่า Honda ดับเบิลยู อาร์ วี เล็กน้อย มีพื้นที่ภายในใช้สอยแบบ B segment ปกติ วางเรทราคาเท่าเดิม ท็อปสุดอยู่ที่ เก้าแสน กว่าบาท อันที่จริงถ้าเป็นในวันนี้ก็ไม่ได้เลวร้ายเท่าไหร่ แต่ลองสมมติว่าถ้าทำสเปคตัวถังแบบนี้ขายในปี สองพันยี่สิบหก มันก็น่ากลัวตรงที่ว่าตลาดรถมันเปลี่ยนไปมากกว่านี้แน่นอน ตลาด เอส ยู วี ในตอนนั้นน่าจะแบ่งออกเป็น สอง ส่วนก็คือ เอส ยู วี ที่เล็กกว่า Kicks นิดนึงแต่ถูกกว่าเยอะ กับรุ่นที่ใหญ่กว่า Kicks ประมาณหนึ่ง ภายในใหญ่กว่าเยอะ แต่ราคาพอๆกัน เพราะว่า เอส ยู วี แบบกึ่งเล็กกึ่งใหญ่แบบ Kicks ในตอนนี้ไม่น่าจะตอบโจทย์ในอนาคตแน่นอนแล้วล่ะครับ สิ่งที่น่าจับตาก็คือนิสสันเองก็เคลมว่าชุดขุมพลัง e-Power จะมีต้นทุนการพัฒนาโดยรวมไม่แตกต่างจากรถน้ำมันแล้ว จึงทำให้ราคารถ Nissan e-Power อนาคตเนี่ยจะมีราคาเท่ากับรถน้ำมัน อุ๊ย อันเนี้ยเป็นสิ่งที่น่าสนใจ ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดีเหมือนกันนะครับ ลูกค้าจะได้ไม่ต้องแบบว่าลังเลใจ สำหรับ Nissan Kicks Generation ปัจจุบันนั้น ถือว่าเป็นรถที่เปิดตัวปี สองพันสิบหก ในบราซิลก่อน ตามมาด้วยตลาดจีน ละตินอเมริกาและสหรัฐอเมริกา ตามมาด้วยตลาดไทย อาเซียน และญี่ปุ่น แรกเริ่มเดิมทีนั้น Nissan Kicks ติดตั้งเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหก ลิตร และต่อมาก็มีขุมพลัง e-Power ให้เลือกในบางที่ทั่วโลกด้วยเช่นกัน ทุกคนคิดอย่างไรครับกับ Nissan Kicks Spy Shot ที่เห็นอยู่นี้ ใหญ่โตสวยพอและโอเคพอไหมครับ ซาวเสียงกันดูว่าชอบใจก็ลองดูกันกัน